มาม่าสองก้อน
นะครับ อากินข้าวริมทางครับผม ร้านเบิงบุญไฟกุดว่า สมเด็จนะครับออกมาประมาณกิโลกว่า บรรยากาศครับผม ตรงตรงนี้เขาเอิ้นยังไงครับ
อำเภอสมเด็จครับ
เฉพาะตรงนี้นะครับ
น้องกรุง รุ่งเรืองลาบก้อย
รุ่งเรือง
ครับ
รุ่งเรืองลาบครับ
สี่ละ สี่ล้าน
เด็ดสุดบ่ครับลาบก้อย
ครับ
โอ้เดี๋ยวรอบหน้าครับ
ว่าได้ล่างว่าได้ล้างจาน เศร้าปีละ
<laughs> เกี่ยงเลยบ่
เกี่ยงเลย
โอ้ของแท้ครับบางที ผมเห็นน้ำได้ค้นหลายตลอดเลยผมเลยแวะกันนะ
เอามาเศร้าปีละจานละเก้าบาท
ส้มตำก็มี นี่ครับ โอ้มีอันนี้น้ำแต่แซ่บแต่ครับนี่โบราณนี่สิ ตั้งฉายป่ะครับ หืม กลับมาครับได้เลย ริมทางแบบนี้ คือถอดสมัยเก่าเลย พริกใส่ก้อยครับบางที น่ากลัว น้ำตก ดุยสวัสดีครับผมผักทางร้านให้เยอะเลย นี่ลองก็ปิ่งตับก่อนเลยครับผม ไก่ย่างข้างทางก๋วยเตี๋ยวริมทาง เนื้อเนื้อเต็มเลย เออสุดมาก หืม ครับ เจียวเผ็ด ตับสดครับผม อันน่าจะเป็น กึ๋นมาครับ หืม เข้าใจนะครับ อืมอยากมากเลย มันจะเอาเนื้อน้ำครับผม บ่ได้ ปิ้งไก่ไม่รู้สิบ อื้อหือ กับหุ้งห้องแซ่บครับ ปิ้งไก่แซ่บบาน ปิ้งไก่หวานแต่ว่าถูกใจมากแบบนี้นะครับผม ไปผ่านทางอยู่ต้องลองนะครับผม มาสมเด็จครับ จะไปห้วยผึ้งบัวขาว จอดเลยครับ แซ่บมากไม้มาแล้ว อื้อหือ บ่วง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้โห อื้อหือ ถั่วงอกแบบ ขาใหญ่ๆครับผม ถั่วงอกขาใหญ่สมเด็จ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยเยี่ยมมากมายมาจาน ถั่วงอกขาใหญ่สีแห้งหวานครับผม สัมผัสทางในมันหวานมาก
ตัวหน้าตัวหลังแมงคนหมู่ไหว อยากหาในตัวกันอยู่
อื้อหือ
เอาเลข
ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
พอก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครบวงจรมากอยู่นี่ นะครับตักเดี๋ยวคำใหญ่เลย
มาม่าสองก้อน
สองก้อนก็สวย
สวยหนึ่งหัวมีเหลือง
อื้อหือ
พูดดีๆว่ะ
เอาเนื้อ เอาเนื้อหมู มีตรงสองทั้งสอง
แค่แดงว่ะ แดงเตะเขาเนาะ
เส้นมวยกันครับ ไปผ่านไปผ่านมามาแต่ทิมครับผม ถูกปากผมมากเลย แล้วก็มีทุกอย่างครับครบวงจรเลยเหมือนศูนย์อาหารเลยผมว่า เป็นศูนย์อาหารบ้านข้างทางเดี๋ยวคนชอบ ส่งไข่ครับไปแล้ว อื้อหือ กลับมา อร่อยอย่างมากมายมหาศาล เราเบิ่งไฟต่อครับผม